สวัสดีจ้าพี่น้องแม่น้อยมาร้าน ลืมชื่อร้านโรเยลนะคะ โยโรยัลไทย บุฟเฟ่ก่อนกลับบ้าน หิว ห้องทองก่อนนะคะ ก่อนไปกินอาหารแลงกับพ่อใหญ่ เสียงเราจะไม่ค่อยมีเลย <laughs> เสียงสั่นดิกๆนะคะแม่น้อยได้อีหยังมากินเนี่ย ชูชิ สลัดจ้า อันนี้เป็นซุปปักกิ่งคล้ายๆกระเพาะปลาค่ะ แต่บ่แม่นกระเพาะปลานะคะ แต่แซ่บเที่ยวที่แล้วมากินแซ่บ มื้อนี้ก็แกงเผ็ด หน่อไม้ใส่ไก่ หมูปิ้ง ซอสเทริยากิ เนื้อผัดน้ำมันหอย ไก่ทอด ปอเปี๊ยะ เขาเอิ้นหยังน้อลืม ขนมปังอันกระเทียม ข้าวเกรียบเนาะ บีบีก็ ว่ากันไปค่ะ อาหารวันนี้ ขอกินชิวๆนะคะ มาจ้าท่านผู้ชม เห็ดหอม มีเห็ดหอม มีแครอท มีหน่อไม้ น่าจะเป็นเนื้อ เอาตัวอื่น ตัวอื่น แม่เอามาวางซอส พ่อแม่เอา ซอสมาวางกล่อง บอกไว้ว่า ซ้ำเขากินกระเพาะปลา ต่างกันตรงที่ว่าเขาบ่ได้ใส่ กระเพาะปลาเขาใส่เนื้อแทน ตัวนี้ก็เป็นบักนัด ขิงดอง มีพริกน้ำปลานะลูก นั่นในถ้วยแม่ตักมา ปอเปี๊ยะเจ สาหร่าย มันแต่ตัวแซ่บๆมันหิว น่ะเห็นบ่มือมันบ่มีแฮง แค่จับก็สั่น กินแบบ วาซาบิฉ่ำๆไล่หวัดไล่หนาว สักนิดสิ เออชูชีคำ ตาปินตาสวด โอ้ เลิศ มาปิดท้ายอยู่ร้านเวียดนาม เมื่อกี้ก็ย่างเจอกันกับเมียเรา ในห้องสมุดพี่น้อง แซ่บ ย่างอ้อมเมืองหมดอะเก็บเกี่ยวบรรยากาศก่อนลูกกลับ โอ้ยโล่ง มีแฮง
Ja, det ringer från restaurang Noi. Jag frågar min chef om det kan ha in bordet om han är lugn och snäll inviterar så det är okej. Jag ska ja, sätta under bordet så det är okej.
ร้านนี้ เขาเปิดบุฟเฟ่ต์ตลอดวัน
Ja, jag kan hitta en bord till dig som i hörnet så det, ja.
แต่ราคาสิต่างกันนะ
Ja, ja tack, okej.
ขอแค่ปลากับ วาซาบิสิ ได้เห็นน้ำซุปไหม
นั่นแหละ
ไม่ใช่น้ำซุปที่กินกับ ชูชิ
โอ้โหทำไมเปรี้ยวอย่างเงี้ย อืม
รอบนี้ปรุงแบบเข้มข้น
แม่นะ
ไม่ชอบ กำลังเมายาเพื่อน ย่างอยู่กับปวดหัวเวิงเวิง อากาศกำลังลงต่ำ มื้อไปสนามบินหิมะอย่าตกเด้อ ให้ได้ไปง่ายๆเลยเถอะ โพดโพวาซาบิ นี่
ไม่ได้
ไม่ผ่าน
ผ่านนะมันผ่านแต่ว่า เขาไม่ให้เอาภาษาอังกฤษ ให้เอาภาษาไทยเท่านั้น ใครจะไปงมถูกล่ะแป้นมันไม่มีอ่ะ รอไปแบบ ตามเวรตามกรรม ห้องงานมันใช้ภาษาไทยเป็นหลักไง
วัดดวง
โอ้ยเกลียดเกลียดเสียงแม่
ตอนนี้ของจริงพี่น้องขึ้นฮอดกระหม่อม
กลางคืนก็ร้องอย่างเงี้ยแล้วเป็นอะไรเงี้ย
ที่ตัวเองหั่นนะ
โอ้ไม่ใช่กุ้งเหรอ
มึงไม่อ่านเหรอ
อืม ข้าวหนา
ไก่
หนาด้วยนะ
ไก่ กุ้งกระจายขาดทุนตาย ตอนนี้ข้าวของแพง อันนี้เอามากิน ชิมยัง
อืม
ทรมานแต่แซ่บ
Hallå?
นานๆกินทีบ่เป็นหยังดอก
Cheese day
อะไร
อืม
ชีส
Cheat day วันที่ไม่ได้คุม อ่าเอ้ยมาแล้วสามอัน
นานทีกินทีไม่เป็นไรหรอก
กินแต่ไก่ได้นะ
จ้องมึงมานานแล้วไปห้างทีไรก็ขนมปังกัน ขนมปังกระเทียมเนี่ยเลแล้วเลอีกอยากกิน ไม่ใช่ว่าซื้อไม่ได้นะ ซื้อมาแล้วมันกินไม่หมด
อืมขายใหญ่เกิน
มันขายยกแท่งแล้ว
โอ้ยอมยอมแป้ง
นี่เอาไก่ชุบแป้งทอดแบบแม่มากิน แต่เขาทอดยังไงให้มันหนาฟูได้อย่างนี้ยอมใจฝึกหลายรอบแล้วไม่ได้
เหมือนโป้งเหน่งปะทอดแล้วมาจุ่มไหมทอดจุ่มไหม
อืม ไม่ เขามีสูตรทำหลายรอบแล้วไม่ได้
มันหนาเกินไปอ่ะ
แซ่บซุป กำลังผะอืดผะอมเจอเผ็ดร้อน
รู้สึกอยากกลับเลยอะ <laughs> อยากได้งานเลย
มันจะได้กลับแล้วไงอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย พิมพ์ยังไงก็มีแต่ภาษาสวีเดนกับอังกฤษแหละบ้านนี้
45 ชั่วโมง มีใครมานั่งใกล้ป่ะ
เขาเช็คอินได้ด้วยเหรอ
21 ชั่วโมงเช็คอินได้ พรุ่งนี้ หนูเลือกอาหารจืดไปเพราะชอบปวดท้อง
ตอนแม่กลับมียายคนหนึ่งทอดหมูปิ้งกับข้าวเหนียวเอาขึ้นไปเลยบนเครื่องบิน
แรงมาก
เอามาพากูจกอยู่บนเครื่องเนี่ย การบินไทยเนี่ย
ว้าย ปิดเลือกที่นั่งแล้ว แสดงว่าหนู นั่งใกล้ห้องน้ำคนเดียว
ใจเย็นไปไหม
ฮะ
คนเช็คอินก่อนเราก็ได้ล่ะ
นั่นแหละ
เลือกที่นั่ง
มันเลือกได้ตั้งแต่ซื้อตั๋วแล้ว
มึงไม่ได้เลือกเหรอ
เลือก ก็เลือกใกล้ห้องน้ำไง
อืม
มันไม่มีใครนั่งข้างหลัง เอนเท่าไหร่ก็ได้
แม่ก็ชอบเลือกใกล้ห้องน้ำ
ขามาอีข้างหลัง บักฝรั่ง เอาขาดันเข่าดันเข่าดันทั้งคืน เมื่อยขามั้ง พอหนูเอนไปมันก็ไปแจ้งแอร์ให้แอร์มาบอกให้หนูปรับขึ้น หนูก็เลยได้นั่งหลังแข็งไปเลย
ยังไม่บอกแอร์ว่าฉันก็จะตายเหมือนกัน มึงก็
ไม่กล้าหรอกขี้เกียจทะเลาะมัน เพราะว่าพอแอร์เผลอหนูก็เอนไปมัน เอนไปสุดเลย มันก็พูดอะไรไม่ได้
นั่งระยะยาวเนาะ ต้องเข้าใจนะเว้ย
รอบนี้ไม่มีใครนั่งข้างหลังเลยจ้าเอนไปเลยตลอดทาง
มาเลเซียประเทศที่ติดกับมาเลเซียมีอะไรบ้าง
อินโด หรือเปล่า น่าจะอินโด
มาเลเซียส่วนมากจะกินติ่มซำเนาะ
วัฒนธรรมจากจีน
เพราะว่ามาเลเซียมีคนจีนด้วยเด็ก โอ้ยแซ่บยังบ่อิ่มเลยพี่น้อง มื้อนี้ถือว่ากินเยอะ ไม่เป็นไร ถือว่าเลี้ยงส่งลูก วันต่อไปก็กินควบคุมเหมือนเดิม ถูกใจฉัน
เปรี้ยวเกิน
กำลังสโลสเลยา มีเห็ดหอมมีเห็ดแชมปิญองเนี่ย
ไหนบอกยาหนูเบาไง หนูหันมาคอคอคอ
ฟาดยาอีบีบีอยากนอนยาวเห็นไหม ไปแบบไม่ใช่ไปแต่ทุ่มกว่าคนบอกเมื่อคืนนี้
ยังไม่ถึง10 นาทีเลยไปละ
ตอนนอนอะสบายมาก ไม่รู้เรื่อง
แต่ตื่นมา
แต่ตื่นมากูอยากตาย
หนูเลยไม่อยากกิน
ย่างคือคนเด้งคือจั่งคนเมาค้าง สมองแบบโล่งจริงๆ โล่งแบบบ่เหลืออิหยังไปยืนเลือกของมื้อนี้ยังบ่มีสมองสิเลือก <laughs> แล้วก็ปวดหัวบัดนี้หัวสิแตก
ไม่เห็นแล้วหนูยืนมืออยู่ คิดอะไรไม่ออก มันไม่อยากกินไงมันเป็นอย่างนั้น
แล้วไปเอามากินต่อพี่น้องเอาแค่นี้ก่อนเนาะ